สวัสดีครับ วันนี้เรามีทริปตีเหยื่อปลอมที่เขื่อนแก่งกระจาน ซึ่งรอบนี้เราจะลงเรือที่บ้านพุเข็มกับไตเอกครับ เส้นทางที่เรากำลังเข้าไปตอนนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านพุเข็ม ที่ต้องวิ่งเข้าไปในตัวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ระยะทางจากโรงเรียนแม่ขเมยไปบ้านพุเข็มประมาณ สิบหก กิโล แต่ใช้เวลาในการขับรถประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีด้วยกัน เรามาดูเส้นทางที่ต้องขับไปด้วยกันเลยนะครับ
ปลาช่อนเขาแหลมเขามีเสียงไม่แดกเลยนะ
เหรอ ช่อนเขาแหลมมันนะ
เออต้องกบยางแบบไม่มีใบเคาะด้วยนะ
กบยาง
เป็นหลิวได้
เออ
แต่เป็นหลิวเคาะจบเลย
พอหลิวคอนี่เลิกเลย หลิวต้องหลิวใบ
คืออะไรก็ได้อย่ามีเสียงอ่ะ
หลิวใบเดียว
ห้าวันหัวตาย
ทีนะทีนะอัดแค่นั้นเลย เดี๋ยวโคกอันนี้จมแล้ว นั่นไงเมื่อวานกัด
อุ้ย โอ้ยบอย
เมื่อวานกัดอยู่โคกนี้แหละ
อืม
โคกนี้เข้าไปนั่นไง
ไม่โดน
เล่นกบกูตายเลย
กบยังไม่นั่นเลยไหมเหรอ
หนึ่งทีแล้ว
เพิ่งลงแป๊บเดียว
นี่อะตามมันนี่ ดูซ้ำอยู่ไหม
ไอ้สัตว์ไม่โดน
โอ้ย กัดไม่น่าโตฟัก
เหงาเลยกบกระโดดเรา
ผลเลยอะ
โอ้โห กดไปครึ่งสปูนนะครึ่งสปูนกว่าด้วย
หัวเรือเน่าเลย
พุ่งนะ อืม
เอาพี่บอยทำ สวยๆปึ๊บ นี่ตามมาเนี่ยเอาขึ้นแล้วมันขึ้นนี่ไงเห็นไหมเหี้ยตัวใหญ่ด้วยเกือบสองโลอ่ะ
ไม่โดน อืม
มันตามมาเป็นคลื่นเลยเมื่อกี้เนี่ยผมบอกอ่ะ
มีตัวชัวร์
นี่ไงติดแล้วนะ
เฮ้ยยิงดิ ยิง นั่นอะไร แม่บอกแล้วนกกระยางนั่งเห็นไหมมีตัวแน่นอน
อืม
โอ้มันตามมาถึงเรือได้เลยนะ
ได้ดิ
แต่ว่าน้ำมันมันมันไม่ใสแบบว่า
มันไม่ใส่จนเกินไปไง น้ำมันมัวมัว
น้ำมันก็ตีเหยื่อปลอมดี
โอ้ยยูโอ้โห
อุ้ย
วิ่งขวดมากัดโอ้ยใหญ่ด้วย จะเก็บใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับกำลังจะปั่นเก็บ
ปลา
ไม่ได้มองมันแล้วอ่ะ
ปลาวิ่งสวบเลย ใช้ดี
ก็ยังไม่อยู่
น้ำตื้นตัวไหน อ๋อ
สั้น
เนี่ยมาตีแก้เงาเลย เพื่อได้กระสูบพี่บอย
บอย
แป๊บ
มันมีมอเตอร์ไกด์สบาย
หากระสูบไปลาบ
อืม มาทีเด็ดเลย
เห็นเมียอยากกินลาบกระสูบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ทีเด็ดเลย ลาบทอด
โหแล้วคันแม่งยังแข็งเลย พี อี หนึ่ง
<laughs> มันไม่แมทเนี่ย
<laughs> จริงนะ จริงนะมีกระสูบโอ้ปมด้วย
ไต่ดีป่ะดีดีดีไม่อะไต่รู้ยังไงแต่ไต่เทสมาแล้ว <laughs> ดีหมด
เฮียเลยเฮียเลยนะ
เด็กคนนี้เราไม่ต้องสนใจหรอกจะโดนใครมา
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเยอะเลย
เอาเลย
เนี่ยมันจะใหญ่อะไรขนาดนี้ไอ้ชาติ
เอาเลยครับ
เข้าป่าเลยแม่เยอะเลย มึงออกมา
เฮ้ย รุ่นนี้
สายสอง
สองขีด โอ้โห
อุ้ยเถียง
สายหวาน ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่นะ โลอัพอ่ะดูตัวละ
มันก็จะกลางเขาอยู่
<laughs>
อุ้ยสวยอ่ะ ไม่ถึง บอกบอกไต่เอาเลยครับ ส่งให้ผมปั๊บหลุดเรียบร้อย
หลุดแน่นอนใช่ไหม
บาปกูเลย
ตายไหม
นี่มันวิชาลำเขางู
เขาเขาน็อกจริงๆใช่ไหม
หรอก
นี่มันวิชาลำเขางูนี่หว่า
เออแต่ก่อนดูไงเราไม่เคยรู้ที
ไม่น้ำในปากเรามันร้อนไง อุณหภูมิน้ำมัน
แล้วเป่าเข้าตัวหรือเป่าเข้าปากเขาอะ
จมูกจมูก
ออกจมูก บอยเราต้องหาแต้มแล้วบอยเราอยู่ไม่ได้ละ
จะสูตกเมื่อไหร่ก็ได้
นี่ไง
<laughs> เฮ้ยอย่าแซวเด็ <laughs> พูดปั๊บแหมโดดเลยนะ
ดูถูกกูเกินไปละ
เออ โอ้ยโถ
เหยื่อตัวนี้ตีกระพงโคตรมันเลยนะ
มันตีพุ่งดิ
อืม ใช้เคาะเอาอะเคาะจึ๊กมันฉลับปุ๊บ
น่าจะดูไซส์ดูตัวเหมือนไม่หนักนะ
หนักดีน้ำหนักดี
หนักหนัก
ตีพุ่งปี๊ดเลย
ของไอ้นี่นะปี ตัวเกือบพันนะ
ใช่ บีฟีป่ะ
ปีฟีปีฟี
อืมโอ้ยังยังยัง
อืม โทรเรียก ไอ้นั่นแหละครับแม่ค้าที่ขายปลา ทำกินไม่หมดหรอก
อันนี้ด้วย นี่ ก็เขียนไปด้วย